สิ่งที่เราจะต้องรู้เมื่อได้กีตาร์มาหนึ่งตัวคืออะไรล่ะ อย่างแรกเลยครับผมไม่ว่ามันจะถูกหรือมันจะแพงก็แล้วแต่นะ ถ้าเขาโฆษณาว่ามันคือกีตาร์สิ่งที่มันจะต้องทำได้อย่าง 100% เลยคือแกะออกจากกล่องมา แล้วสามารถที่จะแบบว่า ตั้งสายเล่นได้เลย อย่าไปเชื่อคนขายที่บอกว่าน้องครับ ปรับนู่นแต่งนี่หน่อยมันก็ดีขึ้นแล้ว ของที่ดีมันต้องดีตั้งแต่โรงงาน ไม่ใช่ซื้อมาแล้วปรับแต่งมันถึงจะดี มันไม่ใช่หน้าที่เราเปล่าวะที่จะต้องมา ปรับแต่งของคุณให้มันดีขึ้น คุณควรจะทำออกมาให้อยู่ในมาตรฐานที่ดีในระดับที่เราพอใจก่อน ส่วนในเรื่องการปรับแต่งอ่ะถ้าเราอยากจะให้มันเข้ามือมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปทำเอง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามน้าปูนะฮะทั้งทาง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะครับปูสรธัญ เย่ วันนี้มาในบรรยากาศสบายๆนะครับไม่ได้มีกีตาร์ตัวใหม่มารีวิวเพราะว่าตังค์หมดแล้ว <laughs> มันน่าเศร้าจริงซื้อกีตาร์มารีวิวจนหมดเลยสปอนเซอร์ก็ใจดำเนาะไม่ยอมเข้ามา สิ่งที่น้าปูจะมาพูดในวันนี้กีตาร์ตัวแรกนั้นสำคัญชะไหน คลิปนี้เป็นคลิปที่น้าปูใช้คำว่าพูดคุยรวมๆนะครับผมไม่ได้บอกว่าของถูกไม่ดีของแพงต้องดีเสมอไปบางครั้งบางทีของแพงมันแย่มันก็มีนะสิ่งที่เราจะต้องรู้และดูให้ชัดนะปัจจุบันในตลาดเนี่ยมันจะมีกีตาร์ประเภทหนึ่งที่อยู่ในราคาหลักร้อยตามเว็บไซต์ตามร้านค้าออนไลน์ต่างๆซึ่งของพวกนั้นน่ะเราไม่มีโอกาสได้เลือกคือสั่งไปเขาแพ็คใส่กล่องแล้วส่งมาให้เราถึงตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปคำนึงหรอกว่าคุณภาพของเนื้อไม้คุณภาพของ bridge saddle พวกนี้มันจะต้องเป็นของดีของแบบว่าอลังการงานสร้างเหมือนแบรนด์แพงๆเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะได้งบประมาณของราคาเขามันแค่นี้มันไม่สามารถทำได้ดีไปกว่านี้แล้ว อย่างแรกเลยครับผมไม่ว่ามันจะถูกหรือมันจะแพงก็แล้วแต่นะถ้าเขาโฆษณาว่ามันคือกีตาร์สิ่งที่มันจะต้องทำได้อย่าง 100% เลยคือแกะออกจากกล่องมาครับผมแล้วสามารถที่จะแบบว่า ตั้งสายเล่นได้เลยคำว่าตั้งสายเล่นได้เลยในที่นี้บริด จะต้องมีสภาพที่สมบูรณ์ สมบูรณ์ก็คือไม่มีอ้าไม่มีเพเยอไม่มีอะไรคอจะต้องตรงมันจะต้องไม่โก่งลูกบิดมันจะต้องสามารถใช้งานได้คือสามารถที่จะหมุนได้อะสามารถที่จะหมุนตั้งสายได้โดยที่มันไม่รูดนี่คือสิ่งสำคัญที่มันต้องทำได้โดยที่สิ่งที่เราไม่ต้องไปใส่ใจหรือว่าสิ่งที่เราไม่ต้องไปซีเรียสก็คือว่าเฮ้ยมันเป็นโรสวูดหรือเปล่าเฮ้ยมันเป็นนู่นนี่นั่นไหมเฮ้ยคุณต้องเข้าใจอะว่ากีตาร์ราคาถูกอะจะให้ใช้ไม้แพงๆอย่างไม้สปรูซไม้ มาฮอกกานีอะไรพวกนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว สิ่งที่มันเป็นไปได้มากที่สุดก็คือลามิเนตหรือว่าไม้อัดในเกรดคุณภาพที่สามารถเอามาทำเป็นกีตาร์ได้นะครับ ไม่ใช่แบบตัวนี้ <laughs> ยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งอย่างตัวเนี้ยน้าปูทำคลิปนี้เป็นคลิปที่ 5 หลังจากที่ได้กีตาร์ตัวนี้มา คือ มันไม่ใช่ว่าเพิ่งมีปัญหาหลังจากที่ซื้อมานานแล้ว ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปแรกมานะครับผมจะเห็นได้ว่าซื้อมาวันแรกตรงเนี้ย เฮ้ย bridge เว้ย bridge มันทำหน้าที่ยึดตัวกีตาร์ เข้ากับตัวกีตาร์แล้วก็เป็นตัวที่รับแรงดึงของสาย แต่ถ้ามันเป็นอาการเพเยออย่างเงี้ย สามารถที่จะเอา pick เก็บได้เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ เพราะอะไรต่อให้เราตั้งแค่ไหนตั้งสายบนสายล่างเพี้ยนตั้งสายบนสายล่างเพี้ยนเพราะอะไรฮะในขณะที่เราตั้งสายแรงดึงมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพอเพิ่มขึ้นปุ๊บมันก็ดึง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 แล้วคอมันก็ โก่งอ่ะอันนี้คือความผิดพลาดของกีตาร์ที่โฆษณาขายว่าเป็นกีตาร์แต่ซื้อมาแล้วไม่สามารถเล่นได้ อันนี้คือข้อแรกนะครับผมข้อที่ 2 สัดส่วนมันต้องได้มาตรฐาน คือวิธีการคิดง่ายๆ คือว่าคุณดีดสายเปล่าเนี่ยกับ ช่องที่ 12 มันควรจะเป็นเสียงเดียวกันทุกสาย อันนี้คือแบบว่าคนไม่มีความรู้เลยนะ แต่ว่าเราสามารถที่จะฟังมาได้ว่าเฮ้ย เนี่ย มันควรจะเป็นเสียงเดียวกัน แต่แค่คนละ octave เท่านั้นเองพอ มันไม่ควรจะโก่งคำว่าโก่งในที่นี้คืออะไร คือมองด้วยตาเปล่าอะ ให้รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันมีความตรงไว้ มันไม่แบบว่ายกมันไม่โค้งมันไม่งอ แค่นี้ฮะ คือคุณสมบัติเบื้องต้น บางคนอาจจะบอกว่าสามารถที่จะปรับแต่งสามารถที่จะไขคอได้ เอ้ยคำพูดนี้บางทีมันไม่ถูกหรอก เพราะว่า บางคนมันก็ไม่ได้เก่ง บางคนมันก็ไม่ได้มีความรู้ คือเก็บเงินแทบตายอ่ะ กว่าจะได้เงินแบบว่า 700-800 500-600 แล้วอยากได้กีตาร์สักตัวแล้วซื้อมาเงี้ย ต้องมาเจออะไรลักษณะแบบเนี้ย โห มันเจ็บปวดนะครับผมนะฮะ เงิน 500-600 เนี่ย มันไม่ได้เยอะก็จริงสำหรับบางคน แต่กับบางคนนะฮะกว่าที่จะหาเงินก้อนนี้มาได้ แล้วเขาคาดหวังมากๆว่าอยากจะได้กีตาร์มาฝึกซ้อม แต่ต้องมาเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายอ่ะ มันไม่แฟร์เลย เมื่อเราดีดสายเนี่ยไล่ไปทีละช่องเนี้ย มันควรจะไม่มีเสียงตีเฟดที่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอ่ะถ้ามันตีเฟดแบบเนี้ย อันนี้คือน้าปูดีดแรงนะไม่ได้แปลว่าตัวนี้มันแย่นะอันนี้คือน้าปูดีดแรงแต่มันมีกีตาร์บางตัวไงที่มันเป็นอย่างนี้คือแบบว่าเฮ้ยต่ำเกินไปอ่ะต่ำเกินมาตรฐานแล้วพอดีดมันก็จะดังแบบป๊อกแป๊ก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 ซึ่งเสียงพวกนี้มันไม่ใช่เสียงที่ดีเลยฮะเพราะฉะนั้น วิธีการเลือกเช็คพื้นฐาน แค่นี้ก็พอฮะเราดีดแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเสียงมันเคลียร์อันนี้ไม่ได้ยกตัวอย่างหรือว่ากีตาร์แบรนด์แพงๆราคาสูงๆนะแล้วปูหยิบตัวที่แบบว่าราคาแบบว่าไม่ได้แพงเลยที่น้าปูมีอยู่เนี่ยมายกตัวอย่างเห็นไหมฮะเนี่ย คือกำลังจะบอกว่าอะไรกำลังจะบอกว่า เฮ้ยกีต้าร์หลักร้อยมันก็สามารถทำได้เว้ย สิ่งที่อยากจะบอกอยากจะฝากอย่าพยายามหาคำปลอบใจให้ตัวเองในกรณีที่เราได้ของไม่ดีมาโดยใช้คำว่าก็ราคามันแค่เนี้ยแค่สายมันเพี้ยนนิดเพี้ยนหน่อยจะเป็นไรไปมันก็ต้องยอมรับเฮ้ยคำนี้เป็นคำที่อันตรายมากฮะสำหรับการฝึกฝนเพราะอะไรรู้ไหม หลายๆคนไม่ได้มีกีตาร์หลายตัวบางคนมีกีตาร์ตัวเดียวที่ซื้อมาในราคาถูกเนี่ย300-400 500 600ถ้าเราฝึกกับเสียงที่มันเพี้ยนๆอย่างเงี้ยอย่าลืมว่า เวลาที่เราเล่นครั้งหนึ่งเราอยู่กับมัน ไม่ต่ำกว่า15นาทีไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆจะได้โดยไม่รู้ตัวคือการซึมซับเรื่องของเสียงที่มันไม่ถูกต้อง โดเรมีฟาโซลาทีโดดีลาโซฟามีเรโดทีลาโซฟามีเรโด ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้หูของเราเนี่ยมันชินกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้ววันหนึ่งพอเราต้องไปเจอไอเสียงที่มันถูกต้องอ่ะเราจะแยกไม่ออกฮะว่าเสียงไหนมันผิดเสียงไหนมันเพี้ยนคือเรื่องนี้พูดไปบางทีมันก็ไม่เข้าใจหรอกลองนึกภาพอย่างนี้ถ้าเราได้ยินเสียงที่แบบว่ามันผิดมันเพี้ยนมาตลอดเนี่ยเล่าให้ฟังง่ายๆสมัยก่อนนะปูตอนเรียนชั้นประถมเนี่ยอันนี้ไม่ได้ว่าอาจารย์ดนตรีสมัยนั้นนะเพราะว่าด้วยพื้นฐานความรู้อะไรคนเราไม่เหมือนกันนะปูถูกฝังหัวมาตลอดว่า D คือโด ซึ่งจริงๆไม่ใช่จริงๆ C คือโด เราซึมซับคำว่า D คือโดมาตั้งแต่ ประถม กว่าที่เราจะมารู้ความจริงว่า D มันคือเรเว้ย D มันไม่ใช่โด C ต่างหากที่เป็นโดก็ขึ้นมัธยมแบบม.4 ม.5 แล้วอะซึ่งกว่าที่จะ พลิกกลับมาเข้าใจความรู้ที่ถูกต้องได้เนี่ยเฮ้ยมันใช้เวลานานแล้วบางครั้งบางทีมันเป็นเวลาการเรียนรู้ที่เสียไปโดยใช่เหตุอันนี้น่าเสียดายมากฮะแล้วสัดส่วนมันผิดเพี้ยนนิดหน่อยจะเป็นอะไรไปมันโยงเข้าไปหาข้อแรกฮะเสียง เสียงมันเพี้ยน เสียงมันเพี้ยนคืออะไร มันจะเหมือนข้อที่1เลย เราจะซึมซับเสียงที่ไม่ถูกต้องมันออกไป ข้อที่3ก็ราคามันแค่นี้ ราคามันหลักร้อย คอมันโก่งนิดโก่งหน่อยจะเป็นอะไรไป เป็นฮะ <laughs> เป็นแน่นอน คือทุกอย่างมันโยงใยเข้าไปหากันหมดเลย คอมันโก่งนิดโก่งหน่อย เสียงมันก็เพี้ยนไง แล้วก็ข้อสุดท้ายก็ราคาแค่นี้ bridge อ้านิดอ้าหน่อยมันจะเป็นอะไรไป ไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมแล้ว bridge อ้านิดอ้าหน่อยจะเป็นอะไรไปมันทำให้เสียงเพี้ยนไง แล้วเราก็จะซึมซับเสียงเพี้ยนๆนั้นน่ะ เอาไว้ในหัว สุดท้ายเราก็จะคิดว่าเสียงนั้นมันถูกต้อง วิธีที่ง่ายที่สุดฮะ คุยกับร้านค้าให้ชัดเจนว่า ถ้าคุณส่งของมาให้เราอะ แล้วเราเปิดกล่องออกมาเราเล่นแล้วมันไม่มีคุณสมบัติที่ดีเหมือนอย่างที่น้าปูพูดออกไปเมื่อกี้ เราสามารถส่งคืนได้ไหม เราสามารถเคลมได้ไหม คุณ QC ให้เราก่อนได้ไหม คุณทดสอบให้เราก่อน โอ้มาใช้ข้ออ้างว่าเพราะคนสั่งมันเยอะมันไม่มีเวลาเช็ค เฮ้ยมันไม่ได้เว้ย <laughs> คุณขายของคุณต้องจริงใจ คุณต้องเช็คของก่อนที่จะใส่กล่องแล้วส่งให้ลูกค้า เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดมันไม่ดีเราส่งเคลมไป คุณก็เสียเวลาในการเคลมสินค้าให้เรา เพราะฉะนั้นทำให้มันดีก่อนส่งมาให้เรา อันนี้คือวิธีการที่ง่ายที่สุด วิธีที่2 ถ้ามีโอกาสไปเลือกซื้อเอง เอาคนที่เป็นสักคนหนึ่งไปลองไอ้คำว่าคนที่เป็นสักคนเนี่ยมันไม่จำเป็นหรอกจะต้องแบบว่าเล่นเก่งขั้นเทพไล่สเกลได้5ฟอร์ม7ฟอร์มไม่จำเป็นฮะต่อให้มันได้ทำได้แค่ตีคอร์ดโง่ๆ4คอร์ด C A minor F G อย่างเงี้ย มันสามารถเลือกกีตาร์ให้คุณได้ เพราะต่อให้มันไม่ได้เก่งมาก สิ่งที่มันและเราก็คือคนที่ไปเลือกให้เรานะมีร่วมกันก็คือหู เราลองฟังดูครับผมหาเพลงง่ายๆสักเพลงหนึ่งที่มันคอร์ดไม่ยุ่งยากที่เล่นได้เนี่ยแล้วให้ร้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่กล้าที่จะให้เราตั้งสายเองนะให้ร้านตั้งสายมาตรฐานให้เปิดเพลงนั้นเลยฮะจะเป็นเพลงอะไรเพลงช้างเพลงอะไรก็ได้แล้วตีคอร์ดตามไปเลยฮะ แล้วสองคนช่วยกันฟังว่าเฮ้ยเราเล่นคอร์ดตรงอะ เพลงที่เขาเปิดอ่ะมันก็เป็นเพลงเนี้ยที่มันเป็นคอร์ดที่เราเล่นอ่ะเสียงมันกลืนกันไหมถ้าเสียงมันกลืนกันมันไม่เพี้ยนคุณเอาได้เลยกีตาร์ตัวนั้นคุณหยิบได้เลยแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเสียงมันกัดกัดแกว่งแกว่งเพี้ยนเพี้ยนเฮ้ยอย่าไปเอาเว้ยอย่าไปเชื่อคนขายที่บอกว่าน้องครับ ปรับนู่นแต่งนี่หน่อยมันก็ดีขึ้นแล้วนะปูฝากไว้นิดนึงฮะของที่ดีมันต้องดีตั้งแต่โรงงานไม่ใช่ซื้อมาแล้วปรับแต่งมันถึงจะดีมันไม่ใช่หน้าที่เราเปล่าวะที่จะต้องมา ปรับแต่งของคุณให้มันดีขึ้นคุณควรจะทำออกมาให้อยู่ในมาตรฐานที่ดีในระดับที่เราพอใจก่อนส่วนในเรื่องการปรับแต่งอ่ะถ้าเราอยากจะให้มันเข้ามือมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปทำเองเหมือนเรากินข้าวอ่ะต่อให้ข้าวมันแข็งด้วยสายพันธุ์มันอาจจะเป็นสาวให้มันอาจจะไม่ใช่หอมมะลิซึ่งความแข็งความกรุบมันต่างกันอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าคุณหุงข้าวให้เรากินน่ะคุณต้องไม่หุงข้าวดิบให้เรากินเว้ย <laughs> เกี่ยวไหมเกี่ยว <laughs> ถ้าเล่นเองไม่เป็นเลือกเองไม่ได้เฮ้ยเด็กในร้าน เล่นให้ฉันฟังหน่อย นะ เล่นเพลงง่ายๆโง่ๆตีคอร์ดเลยตีไม่ต้องไล่สเกลไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นคุณไม่ต้องมาโชว์คุณไม่ต้องมาโชว์กีตาร์ทุกตัวแม่งสามารถโซโล่ได้หมดอ่ะแต่สิ่งที่เราอยากฟังก็คือว่ามันเพี้ยนไหมถ้ามันไม่เพี้ยนอ่ะโอเคใช้ได้ตัวนั้นซื้อ สรุปเลยแล้วกันว่าเฮ้ยแล้วมันจะต้องทำยังไงล่ะอย่างที่น้าปูบอกฮะไม่ว่าจะราคาหลักร้อยหลักพันหรือหลักหมื่นมันมีของดีและของไม่ดีปนกันบางทีของหลักหมื่นก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะสิ่งสำคัญที่สุดครับผมอันดับแรกเลยอันนี้ฝากถึงร้านค้าไม่ว่าคุณจะออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ก็แล้วแต่อยากให้มีความจริงใจกับลูกค้านิดหนึ่งฮะในกรณีที่ออนไลน์คุณ QC สินค้าให้ลูกค้านิดหนึ่งคุณทดสอบว่า อย่างน้อยๆมันทำได้อย่างที่น้าปูพูดมาทั้งหมดไหมนะฮะแล้วก็อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่า เฮ้ยถ้าคุณซื้อของแค่หลักร้อยเนี่ยคุณจะคาดหวังไม้หนาๆดีๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่สิ่งที่คุณมั่นใจได้แน่ๆก็คือว่าคุณจะได้กีตาร์ที่เสียงไม่เพี้ยนคุณจะได้กีตาร์ที่เอาไปฝึกเล่นได้เลยคุณสงสารเขาเถอะเขาคาดหวังว่าเขาอยากจะได้กีตาร์ที่ดีที่สุดในราคาแค่นี้โอเคละมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะดีที่สุดย้ำกันอีกครั้งย้ำหลายๆรอบแต่มันต้องไม่เพี้ยนและมันต้องเล่นได้คุณต้องจริงใจ คุณต้องไม่หลอก <laughs> คุณต้องไม่เอา เครื่องประดับบ้านมาโฆษณาขายให้เขาแล้วบอกว่านี่คือกีตาร์คุณภาพสูง handmade มึงจะบ้าเหรอ <laughs> โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับหลักๆเลยนะครับผมร้านแบบออฟไลน์นะปูไม่น่าห่วงหรอกเพราะว่าเขาคงไม่อยากให้ร้านเขาเสียชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับแต่ร้านออนไลน์ทั้งหลายแหละฮะก่อนส่งสินค้าให้ลูกค้าครับผมจงซื่อสัตย์แล้วเราจะคุยกันสนุกขอให้มีความสุขนะครับผมหวังว่าสิ่งที่น้าปูพูดมาทั้งหมดนี้มันอาจจะเว่นเวอร์เยินเยอะเกินไปมากมายก่ายกองแต่ อยากให้มันเป็น แนวทาง แนวปฏิบัติที่เราสามารถที่จะว่าเลือกซื้อเลือกหากีตาร์ได้ในราคาที่ พอเหมาะพอควรกับกระเป๋าของเราสวัสดีครับ